อ่า งำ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  น้ำลายไหลอีกแล้ว ลาบก้อยอีกแล้วเด้อ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า น้ำลายแตก น้ำลายแตก ก้อย ก้อยแบบฟัก ฟักละเอียด ก้อย ก้อยฟักมุ่นมุ่น ฟักมุ่นมุ่น มีโอกาสได้ฟักมุ่นมุ่นมื้อนี้ ค่ำนี้ แลงนี้ได้ฟักมุ่นมุ่น ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว โอ้ย น้ำลายไหล หมากลิ้นฟ้า ผักกะเดา บักถั่ว บักพริกสด บักพริกขั่ว บักพริกผง ข้าวคั่ว เอ่อ ใส่บักนาวหน่อยหนึ่ง ใส่เกลือ ใส่เกลือ โอ้ย มันสิได้กินไปพร้อมเดะนี่เนาะ น้ำลายไหลแหม หรือสิอุ่นข้าวใหม่นี่ ข้าวมันเย็น อุ่นข้าวให้มันร้อนใหม่บ่ โอ๊ย อดกินบ่ได้แหล้ว อืม เข้าท่า ตามสูตรเลย ตามสูตร ตามสูตร กินเพี้ย กินเพี้ย กินบี <laughs> โอเค แซ่บ ชิมแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ สองนาที อัปโหลด